คุณได้มานอนกี่คืนครับ
ได้นอนสามคืนครับ
ตอนนี้มองเห็นไหมครับตอนนี้
เห็นครับ
เออเหตุการณ์เป็นยังไงครับ คือเล่าให้ฟังหน่อยได้ได้ไหมครับ
ก็คือขี่มากับเพื่อนนี่แหละครับ
ครับผม
ก็เกาะกันกับเพื่อนอีกคนนึง
ครับผมก็คือขี่มาแล้วก็รถไม่มีไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รถไม่มีไฟแล้วขี่ตอนกลางคืนด้วย
ครับผมก็ถือว่าเป็นฟาดเคราะห์ไปนะครับ
ครับ เป็นถือว่ารอดก็ดีแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้มาดูผม SOMCHAI ELE ครับ อันนี้ก็พามาดูน้ำเหมือนเดิมครับโอ้น้ำขึ้นเยอะขึ้นสูงมากแล้วครับวันนี้ นี่เขาก็มาวัดสะพานครับนู่นเลยไกล
เขาที่แรกนึกว่าเขายังสีมันสีมันเขาอะ
เขาขี่มากว่ามันเขาที่มาเบิ่งเฮาอยู่
โอ้ ปูขึ้นสูงมากครับ
หมอเขาเบิ่งว่าสภาพมันสิขาดนี่มึง
ใช่
นี่เด้
นี่สะพานลาวเลย
อ๋อมึงเลยมันคนสั่ง
นี่ก็มาขี่เล่นกับเพื่อนครับเดี๋ยวไปทางบ้านหน่อยดิมากับรถซีรถซี
เราต้องบอกว่าอะไร
นี่ก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจากโรงพยาบาลแล้วครับ เออรู้สึกตอนนี้คุณอาการเป็นยังไงครับ
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
เออคุณได้ไปนอนกี่คืนครับ
ได้นอนสามคืนครับ
ตอนนี้มองเห็นไหมครับ ตอนนี้
เห็นครับ
เออเหตุการณ์เป็นยังไงครับ คือเล่าให้ฟังหน่อยได้ได้ไหมครับ
ก็คือขี่มากับเพื่อนนี่แหละครับ
ครับผม
ก็เกาะกันกับเพื่อนอีกคนนึง
ครับผมก็คือขี่มาแล้วก็รถไม่มีไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รถไม่มีไฟแล้วขี่ตอนกลางคืนด้วย
ครับผมก็ถือว่าเป็นฟาดเคราะห์ไปนะครับ
ครับ เป็นถือว่ารอดก็ดีแล้วครับ
ครับผมถือว่าเราดีครับ ก็อาการก็ประมาณนี้ครับ
เจ็บครับเป็นหมดแล้วเนี่ย
จริงที่ไหนครับ ก็
โอ้เห็น
เพื่อนกลับมาก็ดีใจครับ
ประกาศ
แต่ก็คิดว่าตาคุณอีกกี่วันจะหายครับ
อาทิตย์แล้ว
น่าจะเป็นหลายอาทิตย์อยู่ครับ
เออคน
มันมันคือแบบมันสั่นมามัน
มันสามแห้งแล้ว
มันช้ำใน
ครับผมก็ทำไงกี่ขี้แห้งด้วย
เหี้ยเลย
ไม่รู้ครับ มันซิ่งอะ
มันซิ่งครับผม
เลือดซิ่งอยู่
ใจใจมันยังรักอยู่ครับ
ใจมันรัก
ตอนแรกก็โอ้โหตอนแรกกูซ่อนเหรียญแล้วกูซ่อนเหรียญแล้ว
อ้าว
ไม่ได้ก็ทนี
อ๋อ
เหรียญรถรถทิพย์ว่ะ
อืม
ตลอนะ
อืม ใช่ ตลอ
ไอ้ตลอเอาไว้ขี่ชิวๆนะ
สวยงามไง
ไปขี่ หาเล่น ขี่ออกไกล ๆ
อ่าครับผมนี่ครับ ก็ขี่รถก็ระมัดระวังครับเดี๋ยวก็ผมก็ผมก็กลัวนะวันนั้นอ่ะนะดี
ดีนะผมไม่ไปด้วย
<laughs> ดีได้ผมผม
ดีแล้ว ดีแล้วผมไม่ไปอีกรายว่าซั่น
<laughs>
ดีนะผมอยู่ก่อนอะ
ผมผมผมได้ไปโจมเขาขึ้นนะเออก็คือเหตุการณ์ก็ประมาณนี้ครับ
ถ้าผมอยู่แล้วเรียบร้อย
ก็โจมกันขึ้นครับเดี๋ยววะ
ผู้ใดวะเอ้ยอย่าตีนอย่าตีนอย่าตีน
โอ้โหอย่าตีบีโมเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนั้นก็จะเล่าเหตุการณ์ฟังก็คือผมออกไปก่อนครับก็คือ
หน่อยบ้านไหน ฮะ หน่อย
ก็คือออกมาก่อนนะผมออกมาก่อนแล้วก็เขาสองคนตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะมาไม่ทันครับ แต่ไปมาผมหันมาอีกทีนึงครับก็คือไปแล้วครับสองสองคนครับก็คือเกี่ยวกันครับแล้วก็สะกิดไฟก็ขึ้นเยอะมากครับ ก็ รถก็ถลายถลายประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรครับ
ก็นอน นอน ก็นอนกลางถนนนะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็นอนกลางถนนครับ แล้วก็ผมก็ไปเรียกว่าก๊อปก๊อปก๊อปมึงอยู่ไสมึงอยู่ไสก๊อปก็อยู่บี้อยู่บี้ครับ แต่
อยู่มันบอกได้ครับมันบอกบ่ได้
เออ ถ้าถามเบาถ้าถ้าก๊อปใช่ก๊อปพูดไม่ได้เนี่ยผมคงไม่เห็นครับเพราะมันมืดมากครับทางครับ แล้วก็ตอนแรกอาการเป็นยังไงล้มครั้งแรกเป็นไงครับ
ชาครับ ไม่รู้สึกตัว
รู้สึกตัวอะไรเลย
ครับ
แล้วคุณไปเจ็บตอนไหนครับ
ไปเจ็บอยู่โรงพยาบาลครับ
อยู่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมเจ็บมากๆเลยใช่ไหม
เจ็บมาก ๆ เลยครับ
คือ
เจ็บตอนหมอทำแผลนี่นะครับผม
<laughs> อ๋อคือหัวหัวนี่เจ็บไหมครับ
อ๋อมีเลือดคั่งในสมองครับ
อ๋อก็
มัน แต่มันมีไม่เยอะครับ หมอเลยให้ออกก่อน
แต่ ก็คือมันจะหายได้สามารถหาย
มันสามารถหายเองได้ครับ มัน มันมีไม่เยอะ นิดหนึ่ง
นิดนึงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าดีเลยครับฟาดเคราะห์ไปครับก็ ครั้งหน้าก็ขี่เบาครับ
ซิ่งเหมือนเดิมครับ
ซิ่งเหมือนเดิม
แรงเหมือนเดิม
ปวดแขนวะ
<laughs> มาจืออีกแล้ว
อืม รถมันแรงอะนะ
ธรรมดา
บิดเบา ๆ มันก็แรงเนาะ
โลแรง
หมอคนกวนตีนอ่ะฉีดวัคซีนให้กูมึงเห็นเขาเอาอะไรไปปิดบ่
ครับผม แล้ว
ปิดบ่ถึงหูฉีด
ผมคิดว่า คุณจะซ่อมรถต่อไหมครับ
ฮะ
คุณจะซิ่งรถต่อไหม
ไม่ครับ ไม่ซิ่งแล้ว
จะขี่เล่นใช่ไหม
พอแล้วครับขี่รถเล่นอย่างงี้พอ
นี่ครับผมว่าอีกสักสองเดือนแล้วผมว่าขี่เหมือนเดิมครับ
เออ ๆ ๆ ๆ
<laughs> คือผมออฟแล้วกูเศร้าขี่แล้วกูเศร้าขี่แล้วครับ
บางนั้นมันมองแต่อยู่แล้ว
ผมไปจื้อครับบักนั้นตอนนี้ก็บักไอออฟก็แม่ไม่ให้ออกจากบ้านแล้วใช่ไหม ก็คือแม่ไม่ให้ออกจากบ้านครับกลัวลูกคนนี้เพราะว่ามันเคยผ่าตัดครั้งหนึ่งแล้วครับ อันนี้ก็ดีไปครับว่าไม่ได้ผ่าตัดไม่ทำอะไรครับ โอ้โห หมอเขาบ้างเนี่ย
หมอเขาว่า หมอนัดครับ วันที่ สาม
ให้ไปให้เบื่อกัน
ใช่ ไป
ก็คือไปทุกเดือนหรือว่าไงไปจนกว่าจะหาย
ไป ไปจนกว่ามันจะหายอะ
โอ้ครับผมก็ โอ้ผมเห็นแล้วผมไม่อยากขี่รถแรงดิ
นู่น นั่น ๆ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 
ช่างเขาครับอันนี้ก็ขี่ตามขาเขาไปครับ
เฮ้ย เขาเรียกว่าตามผมไหม
จะขั้นมา
อ๋อคันเดียว
อันเดียวใช่ไหม
นี่มากูเกือบแล้วเมื่อกี้แม่งขี้แมว
อู้ขี่จักรยานพูดเมื่อกี้ครับ
ปาดไปปาดมาไอ้เหี้ย
บักนั้นนี่บักแว่งกับบักบีบ
บ่
นี่บักอันนั้นบัก
เตยแล้ว
เตยก็แว่งดี
ที่แรกกูดูดมาปั๊บกูสิขึ้นปาดกูปั๊บกูลบกูบิดกูอ่านกูผ่อนคันเร่ง ขึ้นบิดต่อสิขึ้น
หมอเขาว่ามันเซาอยู่ เซา เซาอาจจะบ่เร็วปานนั้น
อืม อาจจะเป็นเดือน
แม่น
แต่คดีอยู่มันแนมเห็นมันแนมมาเห็นมันก็
บ่เดะ แต่เท่าที่กูเป็นจั่งซี้มา กูประมาณสองอาทิตย์กูเซาอะ รู้ว่าเป็นหยัง ตอนกูตกโกมึงจำบ่ได้บ่
เป็นเอ้าเป็นเป็นสี่นะ
เหี้ยแม่ง เออ เป็นจั่งซี้อะ ตกโกเป็นจั่งซี้อะ
ตอนตกโกมึงวะ
บอสโตโตกูโตกูกับอันนี้มันต่างกันอยู่
มึงวะกูนั่งขีดเส้นกำลังสีแลนอันเส้นแลนกีฬาสีเนาะ
เออ
เออ
กูคนเนาะ เดี๋ยวกูให้มึงสิบบาทนะ
เอิ้นเนาะ โอมโอมก็ว่าเอิ้นมาโอมเอิ้นกูก็นั่งขีดเส้นน้ำมูอยู่
เออ เออ
กูหันไปปุ๊บคนยางปั๊บ ตกปุ๊บหมุนลงมาหัวฟาดปังลงสีเลยนอนเองนึงเลย
บุ้งเสียเลยนะ
เออ บ่จั่งซี้ล่ะ เนี่ยบ่เห็นข้างหนึ่งเลยข้างนี้ละ
แบบหน้ากระแทกลงพื้นตุ๊บ
แล้วแล้วอันนี้จับมันมันเจ็บป่ะ
บ่ บ่เจ็บเดะ
หัวดิ
หัวนี่เจ็บ
เจ็บอยู่ไหม
จับ จับแรงบ่ได้
คือหัวนี่คือคือสิปอบวางเนาะ
แม่น
แม่งแต่แนวนี้เลย
<laughs> เสียวจี๊ดครับเสียวจี๊ด
กูเห็นจังซี่กูก็บ่กล้ากันเลย
ก็
เอ้ยมึงห้อยบาดแผล
เขาก็อนุญาตให้ผมถ่ายนะผมก็จะสัมภาษณ์ครับแค่นั้น ก็ถือว่าโชคดีไปครับก็
เนี่ย
อีกนานก็หายครับ
นี่อันอันนี้คืออะไรวะ
อัปเดตอาการไปเรื่อย ก็วันนี้ก็มาขี่เล่นครับก็นานๆผมก็ไม่ได้ขี่แรงนะผมเอามาขี่เล่นเฉยๆนะรถคันนี้ เพราะว่าต้องสตาร์ทตลอดครับไม่สตาร์ทเราเครื่องมันเย็นแล้วก็อาจจะสตาร์ทก็ติดแล้วก็ เสียตังค์ครับ อะไรเพื่อนทักมาเลยส่งลิงก์ให้แหน่โอ้ ก็สิเป็นทุกอย่างให้หรอวะป่ามือ นี่ก็ น้ำก็ขึ้นสูงครับ เออผมแต่ที่ผมท่านไอ้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูตรงนั้นก็คือตอนนี้ก็ ประมาณพรุ่งนี้น่าจะขึ้น ขึ้นเยอะกว่าถนนที่ผมไปถ่ายให้ดูนะ
นี่เด้มือเขาปล่อยน้ำเด้มึง
แน่เหรอ
เออ
แสดงว่าพรุ่งนี้น่าจะท่วมเลยครับ สะพานนี้ก็จะขึ้นสูงอยู่
ที่ยังถ่วมอยู่ ขนาดอยู่สตึกกับที่ถ่วมเด้
เห็นอยู่แม่งภาพแม่งเกือบขึ้นหอดสะพานเนาะ
น้ำมูลไหม
เออ
น้ำไหลยังแห้งเลยพายเรือยังยังชิวอ่ะ
เป็นอย่างอ่ะมันสบายเลยนะ
ไหลตามน้ำ ไหลตามน้ำเลย
โอ้น้ำวนเป็นสะพายหรอ อันนี้ก็ถือว่าน้ำไม่แรงครับ
แต่แต่แต่ขันฟ้าขึ้นนะโคตรเลยอ่ะ น้ำไหลแห้งโหด เข้ากลับหรอบ่
โอ้โหว่ะ
เราไปไหนมาตู่ยเรากู
ไม่อยู่นี่เฮา อ๋อสุดกับผ่านแบบกอบ
อืมจะฆ่าตัวตายแล้วครับ
โอ้จะฆ่าตัวตายครับ
ผมท้อแล้วผมไม่อยากอยู่แล้ว
ถ้าขอลาตัดผมหมด
ไอ้โกนหัวหรือเปล่าอ่ะ นี่ก็ น้ำก็ถือว่าขึ้นสูงมากๆเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ท่วมเลยเด้อครับ เบิ่งเอาเด้อครับ ก็อู้ น้ำปฏิญาณครับน้ำปฏิญาณ แต่ก็กลัวอยู่นะนี่ ก็ถ้าใครกล้ามาโดดสะพานผมก็ให้สิบบาทนะเออผมให้จริงๆเลยสิบบาทเนี่ยเออใครกล้าโดดนะ ไม่ได้โม้หรอกให้จริงสิบบาทเนี่ย อืม พูดเล่นครับ โดดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอันตรายมากครับผม น้ำก็ถือว่าไหลแรงอยู่นะนี่ สะพานก็ ถือว่าล้าไปครึ่งหนึ่งครับ เพื่อนกับเราก็จะโดดตรงนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์
ตอนตอนละออดีกว่า
subscribe ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับ
นะผมมีตังค์ผมไปซื้อตัวมันมา
ก็
เอาเลย
ขอให้เพื่อนหายไปครับ
ครับถ้าใครอยากเป็นเหมือนผมก็ไปขี่แรงๆนะครับนะ
<laughs>
นอนอะไรอย่างนั้นนะนอนหมอบนะ รับรองได้เป็นสภาพผมเนี่ย
ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ